อิทธิฤทธิ์ ชนิดอริยะและชนิดอนารยะ บาลีอีกแห่งหนึ่ง คือในสัมปสาทนียสูตรทีฆนิกายปาติกวรรค ชี้แจงเรื่องอิทธิวิธีการแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆว่ามีสองประเภทคือ หนึ่ง ฤทธิ์ที่ไม่ใช่อริยะ คือฤทธิ์ที่ประกอบด้วยอาสวะ ยังมีอุปธิคือมีกิเลสและทำให้เกิดทุกข์ได้ ได้แก่ฤทธิ์อย่างที่เข้าใจกันทั่วๆไป ดังได้บรรยายมาข้างต้น คือการที่สมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดผู้หนึ่งบำเพ็ญเพียรจนได้เจโตสมาธิ แล้วแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆเช่น แปลงตัวเป็นคนหลายคนไปไหนก็แหวกทะลุฝากำแพงไป เหินฟ้าดำดินเดินบนน้ำเป็นต้น การแสดงฤทธิ์ประเภทที่สอง ฤทธิ์ที่เป็นอริยะ คือฤทธิ์ที่ไม่ประกอบด้วยอาสวะ ไม่มีอุปธิ คือไม่มีกิเลสไม่ทำให้เกิดทุกข์ ได้แก่การที่ภิกษุสามารถทำใจกำหนดหมายได้ตามต้องการ บังคับความรู้สึกของตนได้ จะให้มองเห็นสิ่งที่น่าเกลียดเป็นไม่น่าเกลียดก็ได้ เช่นเห็นคนหน้าตาน่าเกลียดชังก็วางจิตเมตตาทำใจให้รักใคร่มีไมตรีได้ เห็นสิ่งไม่น่าเกลียดเป็นน่าเกลียดก็ได้ เช่นเห็นคนรูปร่างน่ารักยั่วยวนให้เกิดราคะ จะมองเป็นอสุภะไปก็ได้ หรือจะวางใจเป็นกลางเฉยเสีย ปล่อยวางทั้งสิ่งที่น่าเกลียดและไม่น่าเกลียดก็ได้ เช่นในกรณีที่จะใช้ความคิดพิจารณาอย่างเที่ยงธรรม ให้เห็นสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงเป็นต้น เรื่องฤทธิ์สองประเภทนี้ ย่อมย้ำความที่กล่าวไว้ข้างต้นให้เห็นว่า อิทธิปาฏิหาริย์จำพวกฤทธิ์ที่เข้าใจกันทั่วไป ซึ่งทำอะไรได้ผาดแผลงพิสดารเป็นที่น่าอัศจรรย์นั้น ไม่ได้รับความยกย่องในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่หลักการที่แท้ของพระพุทธศาสนา ฤทธิ์ที่สูงที่ดีตามหลักพระพุทธศาสนา ได้แก่ความสามารถบังคับความรู้สึกของตนเองได้ หรือบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจของตนได้ เป็นฤทธิ์ที่ไม่มีพิษมีภัยแก่ใครๆซึ่งผู้ได้ฤทธิ์อย่างต้นอาจทำไม่ได้ แถมบางครั้งผู้มีฤทธิ์อย่างต้นนั้น ยังเอาฤทธิ์ของตนไปใช้เป็นเครื่องมือสนองกิเลส ตรงข้ามกับฤทธิ์อย่างที่สองที่เป็นเครื่องมือสร้างคุณธรรมกำจัดกิเลส มิให้จิตใจถูกล่อไปในอำนาจของราคะโทสะหรือโมหะ การที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามภิกษุแสดงอิทธิปาฏิหาริย์แก่ชาวบ้านย่อมเป็นหลักฐานยืนยันถึงการไม่ทรงสนับสนุนการใช้อิทธิปาฏิหาริย์ เมื่อว่าตามรูปศัพท์ ปาฏิหาริย์แปลว่า การกระทำที่ตีกลับ ขับไล่ หรือกำจัดเสียได้ซึ่งปฏิปักษ์ อิทธิหรือฤทธิ์แปลว่าความสำเร็จ อาเทศนาแปลว่าระบุอ้างสำแดงชี้บ่ง จะแปลว่าปรากฏชัดก็พอได้ อนุสาสนีแปลว่าคำพร่ำสอน โดยถือความหมายอย่างนี้ คัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรค ได้แปลความหมายปาฏิหาริย์ทั้งสามนั้นออกไปให้เห็นเพิ่มขึ้นอีกแนวหนึ่ง คือกล่าวว่า คุณธรรมต่างๆเช่นเนกขัมมะเมตตาฌานอนัตตานุปัสสนา ตลอดจนถึงอรหัตมรรค เรียกว่าเป็นอิทธิปาฏิหาริย์ได้ทั้งนั้น โดยความหมายว่าสำเร็จผลตามหน้าที่และกำจัดธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ของมันเช่นกามฉันทะพยาบาทตลอดจนกิเลสทั้งปวงได้ เรียกว่าเป็นอาเทศนาปาฏิหาริย์ได้ โดยความหมายว่า ผู้ที่ประกอบด้วยธรรมเหล่านี้ทุกคน ย่อมมีจิตบริสุทธิ์ มีความคิดไม่ขุ่นมัว เรียกว่าเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ได้ โดยความหมายของการสั่งสอนว่า ธรรมข้อนั้นๆควรปฏิบัติควรฝึกอบรมควรเพิ่มพูนควรตั้งสติให้เหมาะอย่างไรเป็นต้น คำอธิบายอย่างนี้ แม้จะไม่ใช่ความหมายอย่างที่ใช้ทั่วไป แต่ก็เป็นความรู้ประกอบที่น่าสนใจ ดังได้กล่าวแล้วข้างต้นว่า อิทธิปาฏิหาริย์ เป็นโลกิยะอภิญญาอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนเสริมคุณสมบัติ ของผู้ที่ได้โลกุตระอภิญญาเป็นหลักอยู่แล้ว ให้พร้อมบริบูรณ์ยิ่งขึ้นสำหรับการบำเพ็ญกิจเกื้อกูลแก่ชาวโลก จึงมีพุทธพจน์บางแห่ง เรียกภิกษุผู้ประกอบด้วยปาฏิหาริย์ครบทั้งสามประการ คืออิทธิปาฏิหาริย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์และอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ว่าเป็นผู้สำเร็จสิ้นเชิง จบหรือถึงจุดหมายสิ้นเชิงเป็นต้น และเป็นผู้ประเสริฐสุดในหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แต่ทั้งนี้ย้ำว่า ต้องมีอนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นหลัก หรือเป็นข้อยืนตัวแน่นอน และมีปาฏิหาริย์สองข้อต้นเป็นเครื่องเสริม แม้ในการใช้ปาฏิหาริย์ก็ถือหลักอย่างเดียวกัน คือต้องใช้อนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นหลักอยู่เสมอ หากจะต้องใช้อิทธิปาฏิหาริย์หรืออาเทศนาปาฏิหาริย์บ้าง ในเมื่อมีเหตุผลสมควร ก็ใช้เพียงเพื่อเป็นเครื่องประกอบเบื้องต้น เพื่อนำเข้าสู่อนุสาสนีปาฏิหาริย์ มีอนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นเป้าหมาย และจบลงด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ดังจะได้กล่าวต่อไป